สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการสอนด้วยวัตถุหรือสิ่งของนะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ สอนด้วยสิ่งของหรือวัตถุนะคะ ก็คือเป็นแนวคิดของโจฮันนะคะ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าการสอนจากของจริงนะคะ ไปสู่กฎเกณฑ์ จะช่วยให้นักเรียนนะคะ เกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ประทับใจน่าจดจำนะคะเอ่อกิจกรรมของนักเรียนนะคะ เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆต่อการเรียนนะคะ ถ้านักเรียนปฏิบัติกิจกรรมจะเกิดความประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ การสอนวิธีนี้หากครูใช้สิ่งของหรือวัตถุนะคะ จะช่วยทำให้นักเรียนนะคะ ได้เกิดความเรียนรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ของที่อยู่ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ อย่างการใช้วัตถุหรือสิ่งของนะคะ ในวิชาเอิ่มการงานนะคะ ในชั้นประถมนะคะ ก็ในวิชาการงานนะคะ ส่วนมากก็จะสอนในเรื่องของการถนอมของใช้ต่างๆภายในบ้านมันก็ต้องมีใช่ไหมคะ ก็ก็คือถ้าจะเอาสิ่งของหรือวัตถุนะคะ มาสอนนักเรียนก็น่าจะเป็นในเรื่องของการเย็บผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นการเอ่อนำของในชีวิตประจำวันนะคะ มาสอนทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เข้าใจแล้วก็จดจำนั่นเองค่ะ สรุปนะคะก็คือการสอนด้วยวัตถุหรือสิ่งของนะคะ เป็นการสอนที่นำของจริงนะคะ มาสอนทำให้เอ่อเด็กนักเรียนนะคะ จดจำแล้วก็เป็นการเรียนรู้ที่ถาวรแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองค่ะ การสอนด้วยวัตถุหรือสิ่งของนะคะก็มีแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบาย